สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องค่ะ มื้อนี้กินข้าวแลงกับขนมเส้นเด้อค่ะเด้อ กินขนมเส้นเป็นข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ น้ำยาป่าพี่น้องค่ะ ปลาทูแล้วก็ปลากระป๋องเด้อค่ะเด้อ ล้นๆ พี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ ใส่ตีนไก่เนาะค่ะเนาะ มันบ่มีลูกชิ้นพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ค้าเพิ่นบ่ลูกชิ้นมาขายเนาะ กินกับผักแตงพี่น้องค่ะ แตงแล้วก็ถั่วเนาะค่ะเนาะ นี่แตงพี่น้องค่ะ กินกับแตงพี่น้องค่ะ นี่ปลูกเองเด้อพี่น้องค่ะ ถั่วก็ปลูกเองจ้ะพี่น้อง ถั่วฝักยาวพี่น้องค่ะ เบิ่ง หน่วยงามงามกรอบกรอบพี่น้อง พุ้นน่ะ ได้ยินเสียงกรอบบ่พี่น้องค่ะ ถั่วฝักยาวปลูกเอง แตงก็ปลูกเองพี่น้องค่ะ ชะอมพี่น้องค่ะ ปลูกเองได้กินแล้วเด้อพี่น้อง ชะอม เม็ดกระถินพี่น้อง เม็ดกระถินโรยเลยพี่น้อง โรยใส่เลยเนาะ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ ข้าวแลงค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ข้าวแลงเป็นขนมเส้น น้ำยาป่าปลาทูและปลากระป๋องเด้อค่ะเด้อ มา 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 ฮ้อนๆ เลยเด้อพี่น้องค่ะ นี่เสร็จใหม่ๆ เลยค่ะพี่น้อง มาแต่นาเด้อค่ะเด้อ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดแนวกินค่ะพี่น้อง โอ้โห ใส่ซ้อนส้อมไปสาก่อนเนาะพี่น้องค่ะ มันร้อนอยู่พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกัน แซ่บจ้ะพี่น้อง เส้นหมักเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บ เส้นเพิ่นสดๆ บีบใหม่ๆ น่ะพี่น้อง ตามบ้านเฮาน่ะพี่น้องครับ ปลูกเพิ่นปั่นบีบใหม่ๆ ถั่วของตัวเองปลูกเองพี่น้องค่ะ บ่ได้ฉีดอิหยังเด้อพี่น้องค่ะ มันจะมีแมงอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยัง อื้อหือ หวานหวานถั่วพี่น้อง กระถินก็บ่ได้ซื้อพี่น้องค่ะ กระถินริมรั้ว สุดยอด ยาป่าพี่น้องคะ ปลากระป๋องและปลาทู ตีนไก่พี่น้อง อื้อหือ สุดยอด แห่งความแซ่บ เม็ดกระถินอร่อยมาก มันมัน ผักชะอมพี่น้อง ชะอมก็ปลูกเองเด้อจ้ะเด้อ แซ่บเบิดซุอย่าง ชะอมก็แซ่บแซ่บพี่น้อง หอม ธรรมชาติคักนะพี่น้อง แซ่บคัก ลองมือเบิ่งได้บ่เนี่ย อื้อหือ สุดยอด แตงพี่น้องคะ เบิ่ง ความกรอบของแตง พุ้นน่ะ อ่อนมากเลยเด้อค่ะเด้อ แตงกับหวานสุดยอดเลย อื้อหือ แซ่บพี่น้อง ถั่วกรอบมากเลย หอมกระชายแซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่กระชายเยอะๆ ยาป่าเนาะ ต้องใส่เยอะๆ พี่น้อง แซ่บมาก ผักชะอม เยี่ยม ยำถืกกระชาย ยำถืกข่า โอ้ย แซ่บคัก ถั่วฝักยาว แตงอ่อนๆ ถั่วก็อ่อน กรอบ กรอบเบิดทุกอย่าง ผักชะอมก็กรอบพี่น้อง ถั่วก็กรอบ แตงก็กรอบ ชะอมก็กรอบ ลงต้นไม้ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านพี่น้อง เตรียมตัวกลับเมืองนอกเด้อค่ะเด้อบัดเนี่ย ธุระอยู่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ อื้อหือ กระถิน อื้อหือ แซ่บมาก อื้อหือ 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 สุดยอด แซ่บ เบิ่งถั่วพี่น้อง งามมากเลยเด้อค่ะเด้อ ถั่วปลูกเองพี่น้อง กรอบมาก หวาน กินบ่คิดเด้อพี่น้องค่ะ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดสารพี่น้อง ไม่ได้ฉีดยาสารแมลง ปลูกแบบอินทรีย์ กินแบบสบายใจพี่น้อง อื้อหือ หวานหวานกรอบกรอบ อยากให้กินนำพี่น้อง อยู่เมืองไทยปลูกกินเองเด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายจิตไปต่างประเทศก็ซื้อกินคือเก่าล่ะพี่น้อง ต่างประเทศปลูกบ่ได้เนาะ มันหนาว ก็ไปซื้อกินคือเก่า ส่งมาประเทศไทยก็บ่ได้ซื้อพี่น้องคะ ปลูกเอง อื้อหือ สุดยอดเลย ตีนไก่ เปื่อยมากพี่น้อง อื้อหือ สุดยอด นุ่มละลายในปากพี่น้อง ขนมเส้นบ่แล้วเด้อค่ะเด้อ แหนตีนไก่ก่อน อื้อหือ อื้อหือ เกลี้ยงตับพี่น้องคะ การันตีว่าแซ่บพี่น้องคะ เจอกันใหม่นะคะเด้อ สวัสดีค่ะ